สวัสดีจ้า Hello everybody. Today my name is Monroe. วันนี้ก็จะมีชื่อว่า Monroe นะคะ มากินคือเก่าจ้าพี่น้องมาเด้อจ้า วันนี้รู้สึกจะมึนๆ <laughs> เมาจ้าเมา <laughs> Today I'm drunk. <laughs> I'm gonna eat uh, dim sum today. I have dim sum here and the one for strawberry. I have strawberry here. 今日你食點心啊，大家啊，好啦，咁啊，而家開始啦，天黑噶啦啊，มืดฟ้ามัวดินแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> ตะวันตกดินแล้วมากินติ่มซำจ้ามาพ้อกันยามแลงคือเก่าเด้อจ้า โอ้ยมาเอาอะไรดื่มนั่ง ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อนจ้ะ คอแห้ง มาเด้อจ้า Today I'm sexy. <laughs> 今日 Sam sexy 啊，大家啊，今日有肉睇啦，真係啊，大家大家等咁耐啊，總之啊有有得睇，終於有得睇肉啦啊，好啦，就 show 俾少少大家，俾大家睇下啦啊。วันนี้ก็จะมาโชว์เนื้อหนังมังสานะคะ <laughs> มีของดีก็ต้องโชว์สิคะ <laughs> มาด้วยจ้าวันนี้มากินติ่มซำจ้าวันนี้ โอ้รู้สึกฉันจะเมานะเนี่ยฉันกินเบียร์ไปกระป๋องหนึ่งยังไม่หมดเลยฉันเมาแล้ว <laughs> มาได้มากินติ่มซำจ้าวันนี้มีเนื้อวัว กินแล้วไม่พูดมากละกินดีกว่าใส่ของคำโตละติ่มซำมาจงเจียติ่มซำ有燒賣有牛肉有菜肉包啦，有一隻士多啤梨咁啦，เอาไว้กินล้างคอจ้าสตรอเบอรี่ลูกหนึ่งนะคะ เก็บไว้กินเย็นนี้จ้ะไว้กินล้างคอจ้ะพี่น้อง สตรอเบอรี่ของเกาหลีจ้ะ <coughs> มันก็จะแพงนิดหน่อยนะ <coughs> อ่า มันมีอยู่แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทจ้ะไปซื้อมาแพ็คหนึ่งติ่มซำเจ้านี้อร่อยจ้ะนี่การนี่การติ่มซำแล้ว就好食噶。今日我叫咗夢路啊，今日啊。今日你 show 嘢大家，誒今日你 show sexy 俾大家睇啊！唔 show 咁多噶，show 少少啦，費事嚇親大家啦。 <laughs> ก็จะโชว์นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวจะกระอักเลือดตายไปซะก่อนจ้ะ เอาไว้ เอาไว้ให้คนคนดูเยอะๆก่อนนะคะ คนดูเยอะๆก่อน เอาไว้ฉันจะใส่ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวมากินโชว์ให้ดู ติดไว้ก่อนนะ คอยไปเถอะ <laughs> 慢慢等啊，大家。照嗰啲泳衣嚟結食酥俾大家睇啊，慢慢等啦吓，ค่อยๆคอยไปนะคะ คอยไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะว่าคนดูแค่สามคนเอง <laughs> เมื่อไหร่จะได้ดูของดีล่ะ ช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า ถ้าอยากดูนะคะ ถ้าอยากมาโชว์นะ ก่อนที่ก่อนที่อายุจะหกสิบนะต้องโชว์ก่อนนะ อย่าให้เลยอายุหกสิบนะจะบอกให้นะ เลยอายุหกสิบแล้วฉันไม่อยากโชว์แล้วนะจะบอกให้นะ過咗六十歲我就唔想 show 俾大家睇啊，因為過期噶啦。 <laughs> เพราะว่า อายุหกสิบเนี่ยมาโชว์ให้ดูเนี่ย มันหมดอายุแล้วจ้ะ มันหมดอายุแล้ว <laughs> จะมาโชว์ให้ดูว่าอะไรอยู่ ตอนนี้ห้าสิบกว่า อืมฉันห้าสิบกว่าฉันยังแต่งตึงนะเธอนะ <laughs> แต่อ้วนไปหน่อย พยายามลดความอ้วนด้วยจ้ะลดความอ้วนก็พอดีนั่นแหละ ได้ใส่ชุดว่ายน้ำพอดี อืม ติ่มซำร้านนี้อะอร่อย ก็จะมากินก่อนตะวันตกดินด้วยจ้ะ มากินซะก่อน ว่าตอนเย็นก็ไม่กินแล้ว อันนี้ติ่มซำตั้งเมื่อวานนี้นะ ติ่มซำเนี่ยตั้งเมื่อวานนี้ละ ซื้อมาเมื่อวานนี้แช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้เย็นไว้ทีนี้เอามาอุ่นกินจ้ะ ที่แรกว่ากะว่าจะเก็บไว้ลูกสาวแต่ลูกสาวไม่กิน ลูกสาวกลับมาดึกแล้วไม่ไม่กินข้าวนอน ชิวหมาย ขนมจีบ อร่อยมาก สวยไหมคะวันนี้สวยไหมคะเซ็กซี่ไหมคะ <laughs> วันนี้มีของดีโชว์เลยจะบอกให้นะเออวันนี้จะมีของดีโชว์นะ <laughs> มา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 เข้ามาดูกันเยอะๆมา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  ชอบดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมล่ะ อืม จะได้ดูของดีบ่อยๆ ฉันน่ะเนื้อเยอะ อ้วน อ้วนเนื้อเลยเยอะ ดูดูไปฮะน่ะ เดี๋ยวแก่คนนี้ก็ไม่ได้ดูแล้วทำไมล่ะ ดูไปหยวนหยวนไป แต่ฉันน่ะไม่อยากให้ญาติพี่น้องดูหรอกนะ คิดไปคิดมาแล้วทีแรก ทีแรกทำคลิปอะนะ ไม่มีญาติพี่น้องใครไม่มีใครแบบสนับสนุนไง ไม่มีใครสนับสนุนไง ไปไปมามาพอดูได้สองสามคนชักเรื่องเยอะ อืม เดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเบื่อหน่ายถามแล้วถามอีกอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้ ฉันเลยเบื่อหน่ายฉันไม่อยากให้ญาติพี่น้องดู ขี้เกียจตอบปัญหา 而家就唔想唔想俾嗰啲誒親戚朋友睇啊，因為點解咧？親戚朋友問好多嘢問啊，好多嘢問咧，好麻煩啊，好煩噶，問呢樣嗰樣啦，總之煩啦，整得俾你睇你咪睇咯，唔使問嘅，你中意問嘅，我就唔中意啦。整咗俾你睇咪睇啊算啦，唔中意就唔好睇啦，係咪先？ทำให้ดูก็ดูไปงั้นแหละจ้า เออ เดี๋ยวคนนู้นอย่างงู้น เดี๋ยวคนนี้จะเอาอย่างแบบนี้ เดี๋ยวคนนั้นจะเอาแบบนู้น โอ้ย เอาใจไม่ถูกเลยจ้ะ ฉันเอาใจคนไม่ถูกนะ เดี๋ยวญาติก็อย่างนี้ เดี๋ยวเพื่อนก็อย่างนี้ เดี๋ยวคนผู้ชมก็อย่างงู้นอย่างนี้ ก็คอมเมนต์อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่รู้อะไรต่ออะไร อ๋อ ไม่เป็นไร คอมเมนต์มาเถอะ ถ้าใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าฉันตอบฉันว่าง ฉันว่างอยู่แล้วเพราะว่าไม่ค่อย ตอนนี้คอมเมนต์มาได้นะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครดูเยอะ คอมเมนต์มาได้ก็จะตอบจ้ะ ถ้าเกิดมีคนดูหลายๆคนนะ ฉันตอบไม่ทันนะ จะบอกให้นะ เออ รีบๆคอมเมนต์ถ้าอยากจะถามอะไรก็ วันนี้ฉันสวยนะวันนี้นะ อืม 咁日我覺得我好靚啊，今日，嗯，嗯，今日叫咗夢露啊，ไฟดับ 嗰啲屋企燈咧斬斬下， <laughs> 好邪噶。
มากินปลามากินอ่าซาลาเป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 าที่นี่เนื้อนุ่มอร่อยมีไส้หมูกับผักไส้หมูกับผักไส้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวกินทีหลังวันนี้ฉันเมานะวันนี้นะฉันกินเบียร์ไปครึ่งกระป๋องฉันเมาแล้ว <laughs> ฉันเป็นคนที่กินเบียร์ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์กินไม่เป็นจ้ะ我個人咧唔識飲酒啊，飲咗啊一半飲咗一半罐咧，一一罐咧飲唔晒噶，醉㗎啦已經，唔識飲酒啊。เนี่ยเนื้อเยอะเลยเห็นไหม <laughs> 係咪好多肉睇啊？全部都肉嘅，手手腳腳咁樣，เนื้อเยอะเป็นพิเศษเพราะฉันอ้วนเป็นคนอ้วนก็เนื้อเยอะเป็นพิเศษเลยพี่น้องไขมันเยอะไม่มีอะไรหรอกดูว่าอย่าไปคิดลึกเนื้อหนังมังสาเนี่ยไขมันทั้งนั้นแหละจ้ะพี่น้องเคยเห็นไหมเราเวลาก็ทำอ่าคลิปที่เขาทำผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่ไปดูนะไปดูอย่างนั้นน่ะดูแล้วกินข้าวไม่ลงพี่น้องดูแล้วจะรู้แบบคนเราเนี่ยเนื้อหนังมังสาเนี่ยไม่มีอะไรดีพี่น้องไม่มีอะไรดีอย่างนี้อย่างเงี้ยไขมันทั้งนั้นไม่สวยอืม去睇嗰啲人哋拍片嗰啲啊，整容嗰啲咧，好多嗰啲誒肉啦，好多誒解屍乜嘢嗰類啦吓，啊整容啊嗰啲嗰啲片咧，video 嗰啲咧，啊整胸啊、隆胸啊，或者整下邊嗰啲咧，啊男變女嗰啲咧，我我睇過晒㗎啦吓，冇嘢好睇嘅大家，全部嗰啲人嗰啲肉咧，身體咧，係嗰啲全部都嗰啲誒，一啲都唔好睇嘅，係脂肪多嘅，啊一啲好肉酸嘅，啊一啲都唔好睇啊！你見到咁樣啦，覺得好睇啦，入邊唔好睇啊嘛，係嘛？
พูดดักไว้ก่อนกลัวคนจะคิดลึก <laughs> ก็ดูดูไปแล้วคิดลึกไงก็ฉันก็ดักไว้ก่อนไง <laughs> กินสตรอเบอรี่จ้ะ กินสตรอเบอรี่ล้างปากก่อนนะคะสตรอเบอรี่อ่ะ 係咪想食咧？สตรอเบอรี่ เนี่ยสตรอเบอรี่ของเกาหลีนะ มันจะหวานฉ่ำ มันจะอร่อย มันจะนุ่ม มันจะ มันไม่แข็ง มันไม่ฝาดนะ มันจะมีรสจืดนิดๆ เวลากัดเข้าไป มันจะมีรสจืดนิดๆ แล้วจะมีรสหวานหวาน มันไม่เปรี้ยวไม่อะไรนะ อืม 韓國士多啤梨咧好好味嘅，我買翻嚟，我食一粒留翻今晚去俾屋企人食。咬落去咧就係清甜㗎，一啲澀都冇，一啲酸都冇嘅，啊清清地同埋甜甜地嘅，啊好食呢個貴嘢嚟㗎。呢個好貴嘅，呢個百幾蚊啊！ฉันซื้อมาร้อยกว่าเหรียญนะสตรอเบอรี่เนี่ยประมาณห้าหกร้อยบาท ฉันซื้อมาเอามากิน เพราะมันเป็นสตรอเบอรี่ของอ่าเกาเกาหลีมันก็จะแพงหน่อยนะ แต่มันอร่อยไม่เป็นไรจ้ะ วันนี้มีคนวันเกิดนะคะ วันนี้วันนี้มีอ่า มีญาติวันเกิดญาติพอดีนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดให้กับ อ่านานานะคะนานานะคะ ที่วันเกิดวันนี้นะคะ สุขสันต์วันเกิด สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนานะคะ ขอชีวิตมีแต่ความสุขจ้า สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ happy happy จ้า ชีวิตขอให้มีแต่ความสุขจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง嗱，邊個啊今日生日嘅話咧，日日都有人生日噶啦，係咪啊？所以我拍片我次都會講噶啦，係嘛？好啦，邊個啊生日嘅話咧，祝你啊生日快樂，Happy Birthday 啦，身體健康啦，讀書嘅讀書學業進步啦，做生意啊生意興隆啦嚇，賺多啲錢啦，至緊要開開心心，身體健康就得噶啦，係咪啊？好啦，再見啦大家，ไปแล้วจ้า，拜拜จ้า，再見大家，拜拜。